สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะลาว วี ไอ พี ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับเมื่อวานนี้รู้สึกว่าหลุดนะขออภัยด้วยนะครับวันนี้เอาใหม่นะครับวันนี้เอาใหม่นะเอามาส่งกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับลาว วี ไอ พี เด่นวันนี้ก็คือ เจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปดนะ เจ็ดแปดวินกับเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ จับคู่เจาะนะครับจับคู่เจาะนะ เจ็ดเก้าแปดเก้า เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง เจ็ดสองแปดสอง เจ็ดสามแปดสามครับ ตามนี้นะครับแล้วคู่เขาล่ะนี่ไปดูสิ คู่กับเขาก็คือ เขาเลือกที่หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองเด่นนะ โอเคนะครับอ่ะจดเอานะครับตามนี้นะครับแคปหน้าจอไว้เลย แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจออาจารย์เอาไว้ทีหลังได้ไหมกำลังจะจดเอามัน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  จดไม่ได้ เดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะ อ่าครับอ่าแคปเลยครับนี่แคปเลย แคปเลยนะครับแบบนี้นะครับมองเห็นตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่อยู่เนาะอ่าครับ โอเคเอาเลยครับ โอ้ จบนะครับจบไปเนาะ โอเคนะครับตามนี้เนาะทันอยู่เนาะ ครับครับครับ ใครไม่ทันยกมือขึ้น บอกให้ยกมือขึ้นอย่ายกขาขึ้นไม่ อ่า